สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับวันนี้ นะผมนะพบกันเช้าวัน ที่ สิบ เดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่ วัดสัทธารมณ์นะฮะ บ้าน ขามตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้หลวงปู่สอนะไหว้สรีระหลวงปู่สอนะท่านได้มรณภาพไปเมื่อคืนวันที่ เก้า เดือน พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับอีก ยี่สิบหก นาทีนะ
ที่ได้มีจิตศรัทธา นะครับมาร่วมทำบุญเรื่องการบริจาคน้ำดื่มต่างๆนะครับ
นี่ก็คือเป็น ภาพบรรยากาศนะเป็นภาพที่ประวัติของ
ก็คงจำเป็นเพราะอากาศค่อนข้างร้อน
หลวงปู่สอเรานะ
นะครับขอบคุณท่านนายดาบเทียม
ครับหลวงปู่สอหรือพระครูพิพัฒสาร
จากกศนจอมพระกำลังถ่าย
คุณนะฮะวัด
นะครับ ถ่ายทอดไปลง YouTube ลงอะไรก็เรื่องของท่านเพราะว่าเป็นฝ่ายชนพานการเพียง
สัทธารมณ์นะฮะ บ้านขามตำบล บุแกรงอำเภอจอมพระนะ
ท่านผู้ในการเก่งกาจคุณสมุพงศ์นะครับประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอจอมพระ
ก็ท่านได้ มรณภาพนะในค่ำคืนวันที่
ท่านผู้ในการ
เก้า เดือน
เพื่อประชาสัมพันธ์ทั่วไป
พฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นะครับในการเตรียมความพร้อม
ในเวลา
นะครับ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
ก็ต้องขอบคุณนะครับ
อีก ยี่สิบ
พี่น้องเราทุกส่วนนะครับ
ภาพบรรยากาศที่หลายๆ พระคุณเจ้าหลายๆญาติโยม
วันนี้ก็ท่านพระ
ศิษยานุศิษย์นะได้
นะครับ ผมก็พูดทดสอบเครื่องเสียงนะครับ
ช่วยกัน
เห็นว่าหลายคนก็บอกว่ากลัวถึงเวลา
ครับก็ฝากคุณผู้ชมนะไว้นะครับว่า คำบางคำผมอาจจะ เรียงคำไม่ถูกต้องก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นแล้วอาจจะใช้คำสามัญนะมากกว่านะเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในเรื่องภาษาหรือคำพูดใน กะของพระคุณเจ้านะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะอาจจะพูดผิดบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับ
สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เดิมในช่วงเช้า เราก็ทราบเพียงว่าจะมีพิธี พระราชทานน้ำหลวง ทางมาถึงบริเวณวัดแห่งนี้นะครับ เพื่อที่จะทำพิธีต่างๆ เพื่อจะให้พี่น้องเรา
ในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ สิบ นะครับ เดือน พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ เจ้าคณะจังหวัดท่านก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดสัทธารมณ์นะ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ห้องนะฮะที่หลวงปู่สอท่านละสังขารนะฮะ จากนั้น ท่านเองก็ได้ กราบ นะฮะ ขอขมาศพ พระคุณท่าน จากนั้นก็ได้นำนะฮะ สรีระร่างกายนะของหลวงปู่สอออกจากห้องเพื่อไปยังที่ศาลาการเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็จะได้มีพิธีการในการ รดน้ำศพนะฮะสรีระของหลวงปู่สอต่อไปนะฮะ ก็นี่คือเป็นภาพบรรยากาศนะฮะให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะเพราะนั้นก็ สิ่งที่ผมเล่ามาพูดมานะฮะบางครั้งบางอย่างอาจจะใช้คำ ไม่ เหมาะสมหรือคำที่ไม่ถูกต้องก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ก็ ส่วนกำหนดการนะฮะของ หลวงปู่สอนะฮะก็จะ ตั้งบำเพ็ญนะฮะ ไว้ จนถึงวันที่สิบ วันที่ยี่สิบนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการบรรจุ หีบต่อไปนะฮะนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะการนำสรี สรีระร่างร่างกายนะฮะของหลวงปู่สอไปยังอีกศาลาการเปลี่ยนอีกที่หนึ่งนะฮะเพื่อ จะเป็นการนะ รดน้ำศพต่อไปนะฮะ
ในช่วงนี้เราได้จัดสถานที่ เพื่อเป็นที่สถิตของ
และนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศนะครับที่พระเถรานุเถระนะฮะทั้ง
สรีระสังขาร ใน พระคุณท่านหลวงพ่อสอหลวงปู่สอที่พระครูพัฒนาสารคุณเสร็จเรียบร้อย
หลายองค์นะฮะที่มาร่วม นะในการที่ มาขอขมา
พร้อมกัน
ลาโทษนะฮะ จากนั้นก็จะมีการ ส่งน้ำต่อไปนะฮะ
ปราทัง ขมัตโนภั เต มหาเถเรปมาเทนะ มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง ทวารตเยนะกตัง สัพพมาเทนะ มหาเถเรปมาเทนะ ทวารตเยนะกตัง ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง สัพพังอปราทัง ธรรมตุโนภันเต
คณะสงฆ์อย่าเพิ่งนะครับ ในจัดเตรียมสถานที่เพราะว่าให้เรียบร้อยจากนิมนต์พระเดชพระคุณเจ้าจังหวัดหลวงพ่อรองเจ้าจังหวัดได้ ครับในโอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพระราชวิมลโมลีเจ้าหน้าจังหวัดสุรินทร์พระเดชพระคุณพระราชวางพวงมาลัยที่ ที่ แขนของที่มือหลวงปู่นะครับ ขันอยู่ที่ด้าน ครับส่วนคณะสงฆ์ที่อยู่ด้านนอกนิมนต์ออกซ้ายนะครับ มีจุดสีเหลืองที่ที่แสดงไว้ให้อยู่นะครับเพื่อรับถ่ายรูปมา ส่วนญาติโยมเจริญพรที่เจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเมื่อถวายน้ำสงฆ์เสร็จแล้วออกทางซ้ายมือจะมีพานไว้สำหรับวาง พระคุณท่านที่ถวายน้ำสงฆ์เสร็จแล้วจะเดินทางกลับก็ขอนิมนต์ตามสะดวกนะครับนั่งออกซ้ายเลยนะครับถ้านั่งอยู่ด้านนอกครับวางพานที่ขันเลยนะครับ จะได้ไม่ ทำภารกิจส่วนตัวเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาจะเดินทางมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ขอเจริญพรได้ตามอัธยาศัย
หลังจากพระคุณเจ้าท่านได้
พิธีเราจะ
ร่วมสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นญาติโยมนะฮะ ลูกศิษย์ลูกหานะฮะร่วมได้ สรงน้ำต่อ นะฮะ
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณ
หลวงตาสอนะครับท่าน
ขณะนี้ก็เปิดโอกาสให้คณะสงฆ์และท่านสาธุชนทั้งหลาย
เองท่าน เกิดเมื่อวันที่สามเดือนมีนาคมสอง พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับขึ้นสี่ค่ำ เดือนสี่ปีมะเส็งนะครับ
มองในของ
เมื่ออายุสิบเก้านะฮะหรือเมื่อปีสองพันสี่ร้อยเก้สิบเอ็ด
โลกนิยมก็ถือว่า
ท่านได้ออก บรรพชานะครับ รวมอายุของท่านนะครับ เก้าสิบสาม ปี นะครับ เจ็ดสิบสามพรรษานะครับ
ลูกหลานที่มาถึงใหม่ๆก็ทยอยมาเรื่อยๆนะ
วันที่ท่าน มรณภาพก็คือวันที่ เก้า นะครับเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบหก
แต่ว่า ไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเพราะว่า
นาที
อยู่ในช่วงพระบรม
นะครับนี่ก็คือเป็น
ราชานุเคราะห์
วันมรณภาพของท่านนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมครับฝากกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจมหาเฮงรวยครับ
พระราชทานน้ำสงฆ์สูงส่งแล้วก็พิธี
ทั้งหลายทั้งมวลนะก็อยากให้
พวงกวาดพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและสมเด็จพระบรมราชินี
ผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศนะครับ ครับมหาเฮงนะครับ
พระอภิธรรมในพระบรมราชานุเคราะห์
รวยก็
ฉะนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าภาพ
ต้อง ร่วมแสดงไว้ อะไรนะครับ
ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่
หลวง
ที่ที่จิตศรัทธา
ปู่สอพระอาจารย์เกจิชื่อดังนะครับก็
นะครับมาร่วมทำบุญด้วยการบริจาคน้ำดื่มต่างๆนะครับก็คงจำเป็นต้องให้ช่างรอ
ขอ อนุโมทนาสาธุ นะดังๆขอ ด้วยก็แล้วกันครับ
นะครับขอบคุณท่านในดาบเทียม
สาธุ สาธุ